ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สำหรับคมชัดลึกบันเทิง Spacial วันนี้ฮะอยู่กับผมเหมือนเดิมครับฟีรัศดรนอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 ครับหลายคนนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมนี้หยุดกันอยู่เพราะว่าเป็นวันแรงงานครับแต่วันนี้นะฮะในส่วนของข่าวบันเทิงของเรายังคงอัปเดตข่าวแซ่บๆและก็เด็ดๆที่เป็น issue มาฝากกันเช่นเคยนะฮะกับในช่วงบันเทิง On Stage ครับ
เปิดสัปดาห์มาวงการบันเทิงก็มีข่าวแซ่บไฟลุกทำคนงงอีกแล้วครับ ระหว่างคู่รักหวานคนบันเทิง กับความรักมาราธอนอย่างนาวทิสานาฏและนิววงศกร พระเอกหนุ่มรุ่นพี่ ที่นับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 10 แล้ว แต่ทว่าล่าสุดครับนางเอกดังนั้นก็ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Instagram ถึงหวานใจหนุ่ม หลังต้องแยกย้ายกันใช้ชีวิตคนละประเทศ เนื่องจากนางเอกสาวนั้นอยากเบรกงานในวงการบันเทิงสักครู่ และออกไปเรียนรู้โลกกว้างด้วยตนเองนิวและก็นาวนั้นมาเจอกันในละครเรื่องเสือสั่งฟ้า2ตอนพยัคฆ์พยองนั่นเองครับ ความรักครั้งนี้นั้นฝ่ายนิวนั้นเป็นคนเริ่มต้นก่อน นาวเคยเปิดใจว่าตอนแรกนั้นก็ไม่ชอบเพราะดูภายนอกแล้วหนุ่มนิวเป็นคนดูหยิ่งๆแถมยังถูกมองว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงอีกด้วย ด้านนิวนั้นก็เล่าว่าที่ชอบสาวนาวก็เพราะเป็นคนเก่ง มีความสามารถมีความรับผิดชอบ และก็พูดเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่าย นิวและก็นาวนั้นเกือบได้แต่งงานกันแล้วครับ เนื่องจากฝ่ายชายอยากจะสร้างครอบครัว แต่เพราะเหตุการณ์โควิดทำให้ปรับมุมมองใหม่ และในปี 2566 ครับ สาวนาวทิสานาฏนั้นตัดสินใจออกจากกรอบของตนเอง ลองไปใช้ชีวิตศึกษาเรียนรู้โลกกว้างคนเดียวที่ต่างประเทศ โดยมีฝ่ายชายนั้นไปส่ง โดยก่อนหน้านี้นั้นสาวนาวเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุผลการใช้ชีวิตคนเดียวในต่างประเทศไว้ด้วยครับ
เออหนูอยากลองไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครรู้จักหนูสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ลำบากหรอกค่ะจริงๆแล้วหนูแค่อยากเป็นแบบ เป็นคนธรรมดาเออเรียกว่าคนธรรมดาดีกว่าเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยถามว่าเราเรียนที่ไทยได้ไหมเราก็เรียนได้แต่ว่า หลายๆคนก็ยังมีภาพจำว่าเราคือดาราแล้วคือแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีเราก็อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะคนไหนที่ชอบการแต่งหน้าห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะว่าสาวพิมพ์พิมประภานะฮะอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยนั้นมาบอกเคล็ดลับและก็เทคนิคการแต่งหน้าให้ทราบกันด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามเลยดีกว่าครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็ชอบแฟชั่นอะไปทะเลแล้วก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำมันก็มองว่านั่นแหละมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราแบบอยากจะเซ็กซี่หรืออะไรฉันไปทะเลฉันก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำฉันก็อยากแต่งตัวตามแฟชั่นช่วงนี้ Y2K ฉันก็อยากใส่กางเกงเอวต่ำก็ไม่เคยมีคิดว่าฉันอยากจะเซ็กซี่ไม่ใช่ก็แค่มองว่าช่วงนี้แฟชั่นอะไรสวยอะไรที่เราพอจะแต่งได้เราก็แต่ง
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะวันแรงงานทั้งทีก็เลยมาเอาใจคนฟังเพลงลูกทุ่งกันโดยการไปส่องธุรกิจนะฮะนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนแรงงานนะฮะนั่นก็คือคุณไมค์ ภิรมย์พรนั่นเองที่บอกเลยว่าธุรกิจน้ำปลาร้าของพี่ไมค์นะฮะตอนนี้คือส่งออกไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกแถมตอนนี้เนี่ยกวาดเงินเข้าตู้เซฟเนี่ยมากกว่า100 ล้านเลยทีเดียวครับ สำหรับยอดขายธุรกิจน้ำปลาร้าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างไมค์ ภิรมย์พรนะฮะตอนนี้ก็ทะลุหลักร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยข้อมูลเมื่อปี 2564 นะฮะระบุว่าน้ำปลาร้าแซ่บไมค์ของพี่ไมค์ ภิรมย์พรนี่แหละครับในนามบริษัทภิรมย์พรการเกษตรจำกัดนั้นมีรายได้ประมาณ 254.4 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะในปี 2563 นั้นนะครับพี่ไมค์เคยออกมาโต้ว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้รวยหลักร้อยล้าน จากการทำธุรกิจน้ำปลาร้าแซ่บไหมครับกว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ 20 ปี พัฒนาจนกลายเป็นที่ยอมรับครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนกัน ก็วางแผนไว้ ถ้าเป็นอาชีพได้ในอนาคตก็อยากช่วยพี่น้องเกษตรกรเพื่อสร้างรายได้ให้ยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมาตอนนี้จนถึงปัจจุบันนะฮะไมค์ ภิรมย์พรนั้นก็รับงานร้องเพลงน้อยลง และก็กลับมาสร้างชีวิตที่บ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานีครับเพื่อเดินหน้าสู่การเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัว โดยไมค์ ภิรมย์พรนั้นนะฮะเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี ได้ฉายานักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานครับเพราะว่าในวัยเด็กนั้นมีชีวิตที่ลำบากเข้ากรุงเทพมาตั้งแต่อายุ 17-18 ปี เพื่อตามฝันในการเป็นนักร้อง ซึ่งในอดีตครับไมค์ ภิรมย์พรนั้นรับจ้างทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรก่อสร้าง พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ดิสโกเทคไปจนถึงเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารด้วยครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะฮะก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกมากๆเลยทีเดียวนะฮะคนไหนที่กำลังจะเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่นะฮะก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและก็ชัดเจนนะฮะหรือว่าคนไหนที่ได้หยุดในวันนี้นะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดด้วย และก็สามารถติดตามรายการคมชัดลึกบันเทิงของเราได้ใหม่นะฮะวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ